อะไรนะ
ตาวัง
ป้าเวียง ป้าเวียงอยู่สี่แยกท่าวัง
มัน สี่แยกอยู่นี่ สี่แยกอยู่นี่ใช่ไหม ถ้างั้นอยู่นี่
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
ไทยโฮเทลเนี่ย
มันเป็น
โรงแรมไทยโฮเทล
โรงแรม ช่างบ่าวไม่เคยไป
ไปมาแล้ว บอกตรงไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
มันมาเวียงนะ ไทยโฮเทลนะ ไปเยอะ แต่ไปถ้าไปโดนก็เยอะ มันไปเวียง
ป้าเวียง
ป้าเวียงกันคือรู้เลยว่าคืออะไร
แต่คือไปตีหม้อ
คือทุกเลยมันคือมันไปเวียงคือรู้เดียวเป็นอะไร
ไปตีหม้อ
แต่มันมีตักขึ้นกลางๆ กันนะ
แล้วช่างบ่าวเคยตีมั้งไหม
ไม่ตี
ไม่ตี ฮะ
<laughs>
ไม่เคยตี
ไม่เคยตี
แล้วตึกนั้น แล้วป้าเวียงสาวๆ อยู่ชั้นไหนนะ ทราบดี มันเป็นตึกแถวหรือเป็นไง
ตึกขึ้นเป็นชั้นแบบนี้
เป็นชั้นเลย ช่างบ่าวไม่เคยไป
เพราะมันเคยไป แต่ไม่เคยคิดตี
เออ ไม่เคยคิดจะตี แล้วเท่าไหร่ได้อะ ถ้าเรานั้นนะ
อ๋อ ตอนนี้ตามเราแต่ราคาได้ใช่ไหม
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวก็บอกมานะ
เออ
300 500
ที่เขาบอกมานะ
300 500 ชั่วโมง
300 ชั่วโมง 500 ชั่วโมงหนึ่ง 300
เลือก
ฮะ
แล้วแต่เลือก
แล้วแต่เลือก แต่ช่างบ่าวไม่เคยไป ไม่เคยตี ครับผม แล้วไอ้มันมีสองตึกใช่ไหม เห็นที่บอกว่า
ใช่ มีสองตึก
ทำไมต้องมีสองตึกอะ
อันนี้มันเกรดเอเลย
เกรดเอ เกรดเอนี่ก็จะอยู่ยังไงอะ
มันจะมีเด็กเรียนมากัน
มีเด็กนักเรียนกัน โอ้ แล้วถ้าไม่ใช่เกรดเอ มันจะเป็นแบบไหนอะ
มันก็ ถ้าไทยโฮเทลเนี่ยนะ ครับ มีแบบเป็นคน คือคนแก่ไปเลย
คนแก่ไปเลย
40 เรื่อง
แต่ช่างบ่าวไม่เคยไป
ไป แต่ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้ขึ้นปั๊บปั๊บ
แต่ว่าไปถึงก็สวัสดีครับคุณครู
ไม่ไปก็ไปเพื่อนๆ แล้วได้คนใช่ไหม ใครขึ้นได้ขึ้น
แล้วสาวๆ กับคนแก่อะไรคนไหนใจดีกว่า
ถ้าพูดถึงใจดีอะ
เออ คิดแล้วว่าตามที่เราคิดอะ ที่เราเจอมา
แต่ว่าเราคิดว่านะ
ครับ จะเหมือนเจ้าบ่าวว่าเอาใจเก่งกว่า
ถ้าเกณฑ์เอาใจนะ เออ เอาใจคนแก่ เอาใจแม่
เออ แต่ช่างบ่าวไม่เคยตีนะ
ไม่เคยตี
เออ
คนแก่
ครับผม ที่เราเขา
คือผู้ใดผมไม่กันวันนี้ไหม คนแก่คือเขาต้องการลูกค้า
ครับ
ที่มาตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นแหละ
เหมือนว่า
แต่ว่าเจ้าเนี่ยคือมันไม่เกี่ยว มันสามารถเลือกได้ เออ ถูกไหม ตรงนี้มันไม่พอใจมันเลือกได้อะ
แล้วช่างบ่าวส่วนมากที่ไปเที่ยว ไปเที่ยว ช่างบ่าวไม่เคยตีนะ
ไม่เคยตี
ช่างบ่าวจะไปตึกเกรดเอที่เพื่อนบอกอะ ส่วนมากจะไปตึกเกรดเอหรือว่าตึกเกรดบี
ถ้าว่ามีตังค์ก็ไป มันถ้ามีตังค์ก็ไปเรียนดีว่า
ฮะ
เกรดเอดีว่าถ้ามีตังค์
เกรดเอ แล้วไหนบอกคนแก่เอาใจดีกว่า
อ๋อ มันคือเจ้าหมากเลย
สาวๆ มาก อ๋อ
มันผิดกันเลย มันผิดกัน
ป่าไม่ บางทีถ้าวันพฤหัสก็ไปไหว้ครูอะไรวันเนี้ย
มันผิดกันเลย เออ มันผิดกัน
แต่บางทีที่บอกว่าอะไรนะ เขาโทร พอลงมาแล้วเขาโทรตามบอกว่าลืมนาฬิกาไว้ข้างในใช่ไหม
มีวันนี้กันแล้วนะ
มีวันอะไรข้างในอะ
ไปตีถึงมันได้ตังค์แล้วไปกันแล้วนะ
ไปตีถึงได้ตังค์หลบอะ สาวเต้า
มีกันแล้ว
โอ้ยยอด สุดยอด สุดยอด เจ้าบ่าวได้กี่บาทแล้ว
ไม่เคยได้ เพื่อนนะ
เอาเพื่อนได้ โอ้ สุดยอดจริงว่ะ
เรียกออกมา
เออ